ดีจ้า
สวัสดีจ้า วันนี้เราก็ไปตลาดกันค่ะ
พานุ้ยน้อย ไปตลาดกันพี่น้องจ้า
แม่ไปซื้อองุ่นก่อนไหมคะ
บอกไปซื้อกับข้าวก่อนลูก
โอเค
ไปซื้อนมจีนก่อนพี่น้องมาตลาดเรียบร้อยนะคะทุกคน
หนูอยากกินครับน้ำปลาร้าปิ้งค่ะ
อ่า มาตะรงโอ้ยเงาะคืองามแถมมื้อนี้ เงาะสวยมากเลย เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยมาแวะ เดี๋ยวค่อยมาแวะ
เหรอ
อืม
ขอบทุเรียนนะ
โอ้ยหอมทุเรียน โอ้แดดจัดเลย โอ้ยายนี่ยังบ่ทันมาอยู่ ยังบ่มาอยู่ บาทยังบ่มาเลย ซื้อร้านพุ่น ร้านอยากซื้อบ่ทันได้มาเลย นี่หน่อไม้หน่อไม้ เดี๋ยวค่อยมาเอามาเอา เดี๋ยวค่อยมาเอา
หอมมากเลยอยากกินอ่ะ
อ่า เดี๋ยวค่อยมาเอา
หนูอยากเอาของฝาก
อืม
ว่าไง
ตะกร้าหน่อยจ้า อ่า ตะกร้า
กะหล่ำยกถุงไม่มีวันนี้ต้องเป็นแบบ
อ่าขึ้นช่ายอย่างงามเลย
ต้องเป็นแบบ แบบแบบแบบจีนลูกแบบนี้เลย พรุ่งนี้อย่าลืมเอามาให้นะ อะไรอ่ะ หยุดปีใหม่ไหม
ต้นหอมผักชี
เดี๋ยวโอหยุดปีใหม่ยี่สิบวัน เออนี่ยโอก่อนเดี๋ยวโอหยุดบ่อย
ยัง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 
ยังยังเวทเวทเวท
ยัง ยังยังยัง
ยังแปลว่าแป๊บ
มะนาวมะนาว
แป๊บ แป๊บแปลว่ายังยังแปลว่าแป๊บ
ยังยังยัง
ถ้าแบบว่าร้อยหนึ่งนิ้วคู่อ่ะ
แม่หนูอยากกิน เอ๊ะหนูอยากกินปลากดทองกับทำอะไร
อือฮึ ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
ทาน อันนี้ได้ไหม
เอาไว้เอาไว้
ได้ยินแต่สาวๆใช่ไหม
เอานมจีนหน่อยจ้า
อันน้อยกับอันใหญ่จ้า
เอาอันใหญ่ อยากกินอันใหญ่แล้ว <laughs> นั่นแหละ
อยากกินสาวจังเลยไม่มีหมูกิน
ถ้าไม่มีหมูมันก็ไม่แซ่บ
มันไม่แซ่บ วันก่อนต้มเอ่อผักลวกผักกระจองใส่ด้วยแล้วก็หั่นก็ถั่วอุ้ยแซ่บหลาย
แม่นจ้ะ เอาถั่วงอกสักสิบบาทแน่
ร้านผักสด
อ่า
แม่หนูไปเอาผักกาดก่อนนะ
ผักกาดยัง
จาก
เดี๋ยวแป๊บนึง ถั่วด้วยค่ะ นุ้ยเอาผักกาดนี่บ่ นี่นี่ บ่ต้องเอาไปหลายเอาหัวเดียวพอละ นี่ เอาเพราะว่าตู้เย็นเฮาบ่มีแล้วพี่น้องตู้เย็นพังค่ะ ตู้เย็นพังเอาไปกินแค่ มื้อสองมื้อก็พอ อ่า ตู้เย็นพัง
ยายร้อยเดียว
จ้า
เดี๋ยวเงินทอนก่อน
จ้า อันนี้อ่ะถือของช่วยแม่หน่อย
ก็จะเอาหมด ได้มาร้านเดียวหมดเลยขอบคุณค่ะ ด้วย
บักฮุงหน่วยน้อยๆบ่มีบ่จ้า บักฮุงหน่วยน้อยมีบ่
ใส่ใหญ่มาหายาก
โอ้ย
แม่ไปซื้อองุ่นกัน
อันนี้ได้ขนมจีนแล้วเด้อ ได้ขนมจีนแล้วไป
ไปไปซื้อองุ่นกันอันนี้เก้าร้อยบาท
อ่า อ่า เก้าร้อยนั่นแหละ
โอเค
ไปมาทางพี่ทางพี่ นุ้ยเอาแต่ขนมจีนก็พอเนาะแม่ว่า เอาแต่ขนมจีนก็พอเนาะ เออ เอาขนมจีนก็พอตำมะกอมาคันได้นั่นปันใด เดี๋ยวว่าไปซื้อมะกอจากหน่วยบ่วะ ซื้อมะกอซื้อบักหุ่งจากหน่วยก็ลูกมา ป้าดหวยออกอย่างเนาะ หวยออกอะไรเนาะ โอ้มะละลูกใหญ่ ลูกใหญ่ไซส์ไรกว่าเดิม
แม่หนูอยากเอาอันนี้อันนี้อร่ นี่
อืมอืม
โอ้ย
ไม่เอาไม่เอาเอาแค่นี้แหละ เอามะละกอนะ
ห้าสิบบาทครับ หยิบตัวเส้นลำโพงได้ป่ะ ห้าสิบบาทครับ ตังค์ทอนจ้าขอบคุณจ้า
ไป
ห้า
ไปซื้อองุ่น
ห้าสิบบาทก็ทอนห้าสิบบาท
ไปซื้อมาองุ่นแล้วแล้วพี่น้องกลับก่อน
ฮะ
ได้ขนมจีน
องุ่น
เพิ่งมาเหรอจ๊ะ โหระพาน้อย ได้โหระพาไปกินกับนมจีน จ้าไปไปซื้อองุ่นไปเลย อืมไปซื้อองุ่นแล้วก็กลับนะทุกคนค่ะ ไปเร็วไปเร็ว เรียบร้อยแล้วพี่น้องกับข้าวนะอ่าอันนี้โลเท่าไหร่วะนี่อันนี้โลเท่าไหร่จ๊ะ
อันไหนพี่
อันนี้นะ
ร้อยยี่สิบ
อันนี้นะ <laughs> อันนี้นะอันนี้ไม่ใช่ร้อยกว่าเหรอ
ใช่
น่าจะร้อยกว่าพอแล้วนะ
ร้อยนิด
อืมร้อยนิดนิดหนึ่ง แต่ว่าอย่างงามเลยนะวันนี้
ได้แก่เรามีคนด้วย
อันนี้ไม่ใช่ร้อยยี่นะ
อะไรล่ะ อะไรล่ะทีนี้นะ
อันนี้เป็นออสออสเตรเลีย
เท่าไหร่ล่ะนะ
หาคิวเลดี้ว่าออสเตรเลียว่าขิมสั้น
ออสอยู่นี่
ฮะ
ออสเตรเลียอยู่นี่
แสดงมันตังพิษ
นี่
เปลี่ยนได้นะถ้ามันถ้ามันแพงถ้ามันแพงเกิน
ใช่อันนี้ร้อยเก้าสิบ
นั่นน่ะก็ว่าอยู่เอามาเลยจ้ะไม่เอาเอาแบบ อัน
อันนั้นร้อยยี่
เออ
อันนี้แพงแต่ว่าอร่อย
เออ เข้าใจอยู่ อันนี้ไร้เมล็ดใช่ไหม
ใช่อันนั้นเก้าสิบ
เอาไร้เมล็ดดีกว่า อันนี้ก็สวยทุกอย่างนั่นแหละวันนี้นะ
มาของมึงมาหมด
ถึงจะลูกเล็กแต่ว่าก็อร่อยเหมือนกันนะ
เนี่ยมีอยู่ในนี้สามลูก
ขอบคุณค่ะ แถมให้ <laughs> เท่ากับแถมนั่นแหละเนาะสามลูก
เก้าสิบสี่บาท
มันแซ่บ มันแซ่บ
เก้าสี่
อ้าวอ้าวโอเค โอ้ย หูนี่
นี่ไลฟ์สดอยู่
ไม่ พี่ถ่ายคลิป
หืม
พี่ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปไปไหน
ฮะ
ถ่ายคลิปลงอะไร
ซ่องแดง
ช่องแดง
อ่า
YouTube
อ่า
อ๋อพี่เป็นยูทูบเบอร์
จ้า ไปแล้วจ้า น้องก็ให้รีวิวร้านให้ทุกคนค่ะ ผลไม้เยอะแยะเลยจ้าปาดเงาะอย่างงาม เงาะอย่างงามทุกคนค่ะ นะคะ อ่ะพี่น้องจ้า ได้หลายอย่างทุกคน ได้หลายอย่าง น้องเขาบอกว่าพี่ เป็นยูทูบเบอร์เหรอว่าซั่นเพื่อจะให้อันสาวเดือนนั่นโปรโมทร้านค้าให้ เอาวันหลังได้สาวเดือนบอก <laughs> วันหลังได้ เดี๋ยวโปรโมทให้นะคะ เออเพิ่นว่านะคะทุกคนอ่ะหมดแล้วพี่น้องสาวเดือน
ไม่ไอไอไอซีโบ
ลาพี่และน้องไปในคลิปนี้นะคะ ทุกคนพาเลาะตลาดเนาะจ๊ะเนาะสวัสดีจ้า
ไอซีโบ